สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนี่ครับมื้อนี้พบปอบช่องนาย ชาแนล ครับพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศความคืบหน้านี่ครับเช้ามื้อนี้วันอังคารพี่น้องนี่ครับวันอังคารที่ยี่สิบห้านะครับอืมนะครับรถตู้ก็ได้มาพักผ่อนอยู่บ้านนะครับ บรรยากาศหน้าบ้านพี่น้องนะครับมาเบิ่งนะครับสร้างทำงานนำมื้อนี้ นะครับ เดี๋ยวนี้เขาบ่ให้เผาเผาอันนี้ครับพี่น้องเผาเฟืองนะครับเพิ่นจะเป็นก็ต้องไถนะครับ ตอนนี้เขามีนะครับ หน่วยงานมาตรวจสอบด้วยพี่น้องนะครับ เผาขยะเผาหยังเขาก็บ่ให้เผาบ่นี่ นะครับ เดี๋ยวเบิ่งความคืบหน้าครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เราไปหอใส่แล้วมื้อนี้สร้างไฟก็เข้ามานำมื้อนี้ นะครับ ครับมื้อนี้สิมานะครับฝังท่อนะครับในหัวเสา นะครับ ถ้าถ้าเบิ่งพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ นะครับเขาลงใหม่พี่น้อง โอ้นี่ครับ คราวเดียวรวดเร็วแห้งนะครับ สร้างเฮา นะครับแป๊บเดียวใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องนี่ครับความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ล่าสุดนะครับมีความคืบหน้าขึ้นหลายนะครับ คราวเดียว เราสร้างมันจะเก็บรายละเอียดอีกรอบนึงนะครับ เก็บรายละเอียดอีกรอบนึงนะครับ อันนี้ก็สาบรอบแรกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้สร้างนะครับเดี๋ยวหมดเดี๋ยวสร้างสแตนเลสเพิ่นมานะครับมาวัด นะครับ มันสิมีนะครับ อ่า ช่องน้อยๆอีกช่องหนึ่งพี่น้องเพราะว่า นะครับ เราง่ายๆมันเศษนะครับ แต่ละช่องก็สองเมตรห้าสิบนะครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็ ครึ้มพี่น้องนะครับครึ้มเพราะว่า ฝนตกทางอื่นนะครับเมื่อวานก็รินๆอยู่นะครับ แต่ว่าย่างไปหาพ่อบ้านเบิ่ง ไปเฮ็ดหยังล่ะนี่
นั่งพิงแดด
เจสซี่ถามหาอยู่แล้วโอ้ยบ่ลงคลิปเพิ่นว่า เป็นจั่งใดคือบ่ลงคลิปสม่ำเสมอ อืมพี่น้อง พ่อบ้านมาคุมงานเองเลย นี่ครับบรรยากาศความคืบหน้านะครับ นี่มาเบิ่งสร้างเฮ็ดหยังมื้อนี้ อืม แก้ไขเล็กๆน้อยๆพี่น้อง <laughs> นี่ครับมาเบิ่งทางพี่พี่น้อง นี่ครับมีความคืบหน้า นะครับทางพี่ก็สาบแล้วแล้วพี่น้องนี่ครับเหลือแต่เสา เหลือแต่เสาฝั่งทางนี้ เดี๋ยวขี้ดินก็สินะครับขุดเก็บรายละเอียดให้เพิ่นใหม่นะครับ เพราะว่ามันก็พังลงมาแรงเนาะพี่น้อง นี่ครับในช่องนี้สิ สิเกินเล็กน้อยพี่น้องเพราะว่านี่ครับเราสิจับสองเมตรห้าสิบนะครับแต่ช่องนี้ช่องน้อยกว่าหมู่ นะครับ คล้ายๆว่าเศษนี่ครับ ในช่องนี้
คนคนจะคู่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่หัวที่ละ เอาไว้ขึ้นนะ
นะครับวันที่หนึ่งเด้อพี่น้องวันที่หนึ่งนะครับเชิญชวนพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งไกลทั้งไกลนะครับ มาเบิ่งหมอลำนำกันนะครับวันที่หนึ่งมีนานะครับ หกแปดพี่น้องนี่ครับอยู่บ้านจานครับบ้านจานตอนนี้กำลัง อ่าตั้งกองบวชก่อนนะครับกองบวชเพิ่นสิ นะครับยามมื้อแลงก็สิมีหมอลำซิ่งนะครับ ยาม นะครับตอนเช้ามาก็สิแห่นะครับนาคนะครับ มาวัด นะครับก็เว้นอีกมื้อนึงนะครับ แล้วก็วันที่หนึ่งนะครับมีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับนำทีมโดยบอสโจนะครับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นค่ายออกเพิ่นก็ปิดกล้องไปที่เรียบร้อยนี่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับนะครับความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับถือว่านะครับแป๊บเดียวพี่น้องแป๊บเดียวถือว่าเป็นรูปเป็นร่างนะครับอืมบ่กี่อาทิตย์นะครับสองอาทิตย์กว่านะครับพี่น้องแต่ว่าเร็วนะครับทำงานเร็วสร้างเฮานะครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ